สวัสดีค่ะ พบกับ Unlock Living ไขทุกไลฟ์สไตล์เรื่องบ้านให้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาที่ตื่นเช้ามา แล้วอยากออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ริมระเบียง แต่ว่ามีกลิ่นอึนกพิราบกวนใจค่ะ แพทเนี่ยนะคะเข้าใจหัวอกมากๆ เพราะเป็นอีกคนที่เจอสถานการณ์นี้ แล้วบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ซีเรียสนะทุกคน เพราะในมูลของนกพิราบนะคะ เขามีพาหะนำโรคมากมายค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบอีกด้วย ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ ก็เป็นได้หมดเลย เขานะคะยังทำให้ข้าวของเราเสียหายอีกด้วย อย่างแทเองเนี่ยก็คือมีคอมเพรสเซอร์แอร์นะคะอยู่ที่ระเบียงเวลาที่มูลนกไปตกใส่เนี่ยเกิดสนิมค่ะทุกคน เพราะว่าในอึของนกเนี่ยเขามีกรดยูริกอยู่นะคะ ก็ทำให้ข้าวของเราเสียหายอีกด้วย เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราจะมาหาวิธีการที่จะทำให้นกพิราบนะคะ ห่างไกลออกไปจากระเบียงของเรากันค่ะ มาหาไปพร้อมกันเลยค่ะ มา เจอวิธีแรกเตะตามากๆเลยนะคะ ใช้งูค่ะทุกคน งูตัวเป็นๆเลย หรือว่าไง เดี๋ยว เราจะต้องมีงูมาเลื้อยอยู่เลยเหรอ ไม่ใช่งูตัวเป็นๆนะคะ เขาหมายถึงว่าเจ้างูสตันแมนค่ะ เป็นงูปลอมเอ่ย งูยางนะคะ ก็หาซื้อได้ทั่วไปเนาะ ร้านของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือนกนักล่าอย่างเหยี่ยวปลอมค่ะ ก็เอาไปแขวนไว้เลยค่ะ ที่ระเบียงห้อง เวลาที่แขวนไว้เนี่ย แพทคิดว่าน่าจะหลักการเดียวกับ หุ่นไล่กาเนาะ เป็นวิธีที่ใช้หลอกลวงนกพิราบนั่นเอง น่าสนใจค่ะ วิธีที่2ค่ะทุกคนที่เจอแล้วน่าสนใจนั่นก็คือการใช้แผ่นซีดีเพลงค่ะ เพราะว่าแผ่นซีดีเนี่ยเขามีคุณสมบัติสะท้อนแสงใช่ไหมทุกคน เวลาที่เอาไปแขวนไว้บริเวณที่นกมาเกาะบ่อยๆ อย่างพวกระเบียงหลังคาอะไรแบบนี้นะคะ ก็น่าจะสะท้อนแสงให้น้องนกเนี่ยแสบตานะคะ แล้วก็บินไม่เข้ามาระเบียงของเรานะคะ ก็เป็นวิธีที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ แล้วก็ง่ายมากๆด้วย แต่ก็อย่าเผลอไปเอาแผ่นซีดีเพลงโปรดของคนในบ้านมาทำนะคะทุกคน เดี๋ยวจะโดนวีนเอาค่ะ ต่อไปค่ะทุกคนเป็นวิธีที่3นะคะ เขาบอกว่าเป็นวิธีที่กันนกได้ดีวิธีหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการใช้อุปกรณ์กันนกค่ะ ซึ่งดูจากลักษณะแล้วนะคะ เขาเป็นอุปกรณ์ที่มีหนามออกมาค่ะทุกคน เท่าที่เห็นนะคะ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นพลาสติกเนาะ ก็จะแบบเป็นง่ามๆยื่นออกมา ดูท่าแล้วก็ไม่น่าจะทิ่มแทงเจ้านกให้เจ็บมากนัก แต่ว่าเขาน่าจะวางไว้ให้นกเนี่ยยืนไม่ถนัดค่ะทุกคน พอเจ้านกเนี่ยมาเหยียบระเบียงของเราเนี่ย เวลาที่มันมาเหยียบใช่ไหม มันก็น่าจะแบบโอ๊ยยืนไม่สะดวกเลยอะไปดีกว่า อันนี้ดูน่าสนใจ ดูเป็นนวัตกรรม ดูหาซื้อง่ายนะคะ ก็คือสเปรย์ไล่นกนั่นเอง ก็มีวางขายทั่วไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูรุนแรงด้วยนะ คือสเปรย์เนี้ยมันคือสเปรย์ที่มาจากสมุนไพร แล้วก็ไม่ได้ทำให้นกเนี่ยเกิดอันตรายแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นฉุนที่เจ้านกไม่ชอบก็เท่านั้นเองค่ะ วิธีนี้ดีมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นวิธีสุดท้ายค่ะ ซึ่งแทดมองว่า ดีเหมือนกันนะคะเนี่ยเพราะว่าเป็นการเหมือนแบบปิดกั้นไม่ให้เจ้านกย่างกรายเข้าระเบียงของเราได้ นั่นก็คือการใช้ตาข่ายที่มีรูเล็กๆนะคะ เพื่อให้เจ้านกเนี่ยไม่สามารถเล็ดลอดเข้ามาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เลือกตาข่ายที่มีความทนทานต่อการจิกกัดของนกด้วย ก็จะเหมาะกับระเบียงหรือว่าคอนโดหอพักอย่างแทเนี่ยก็วิธีนี้ก็น่าสนใจทีเดียวค่ะ ได้รู้วิธีป้องกันเจ้านกพิราบรบกวนแล้วนะคะ ถ้าใครนำไปทดลองแล้วก็ได้ผลยังไงนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ และสำหรับ EP หน้าค่ะ ถ้าใครนะคะที่มีคำถามนะคะ ที่สงสัยเนี่ยอย่าลืมพิมพ์บอกกันได้อีกเช่นกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะ อย่าลืมนะคะกด Subscribe แล้วพบกันใหม่กับ Unlock Living จาก Kaidee Property สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ